มีเมตริก A กับเมตริก B แล้วเขาจะให้หา อย่าง1กับ2เนี่ยคิดตรงๆเนี่ยคิดตรงๆคือ determinant A เป็นเท่าไหร่ determinant B เป็นเท่าไหร่ ส่วน3กับ4เนี่ยจะเป็นคู่กันเพื่อให้ดูว่าเฮ้ยมันมีสมบัติอะไรบ้าง5กับ6 5กับ6จะเป็นคู่ของ1กับ2อ่ะโอเคลองดู ถ้าเป็น determinant ของเมตริก A เอาเขียนทางนี้เลยแล้วกันนะ มีค่าเท่ากับ เฉียงลง ได้6ตามนั้นเลยทะแยงขึ้นได้4แต่ต้องกลับเครื่องหมายเป็นลบ4แสดงว่ามาบวกกันเสร็จปุ๊บได้2นั่นแหละ determinant ของ A แล้วก็ determinant ของ B ก็เอา เมตริก B เนี่ยมาเขียนสัญลักษณ์เป็นแค่สมบูรณ์นั่นแหละ เฉียงลง ตามนั้นเลย2 1 2เฉียงขึ้นให้กับเครื่องหมาย ตัวคู่ตัวเขาเองคูณกันเนี่ยมันจะได้เป็นลบฉะนั้นกลับเครื่องหมายก็เป็นบวกแล้วก็เป็น2บวกกันเป็น4โอเคฉะนั้นค้างไว้เดี๋ยวกู มาร์กไว้ตรงนี้นะว่า determinant ของ A จะมีค่าเท่ากับ2ของ B มีค่าเท่ากับ4 1 2 จบ ข้อ4เนี่ย determinant ของ A คูณกับ determinant ของ B ก็เอาตัวเลขมาใช้เลยก็คือ2คูณกับ4ก็เป็น8แต่อย่างข้อ3เนี่ยเขาต้องการ determinant ของ A กับ B คูณกันก่อน คือขั้นตอนนี้เป็นการพิสูจน์สมบัติของเขาอะ เอา A กับ B มาก่อนอันนี้คือเมตริก A คูณกับเมตริก B ในการคูณกันเอาวงเพื่อนำสายตานิดนึง วง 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 แล้วก็คูณซะเป็นคู่คู่ก็กลายเป็น2กับ2บวกกัน แล้วก็คู่นี้ก็กลายเป็น2กับ3บวกกัน ด้านหน้าจบ มาทางหลังมั่ง ข้างหลังคูณกันเป็นลบ4กับ4บวกกัน ถูกไหมถูกแล้วก็ลบ4กับ6บวกกัน แสดงว่า A คูณ B ได้แล้วฉะนั้นเขียนรอไว้เลยว่าเมตริกของ A คูณ B ก็คือ ได้เป็น4 0แล้วก็5 2อันนี้คือ determinant ของ A คูณ B เราก็คูณเฉียงเฉียงรอไว้เลยเราก็คูณเฉียงเลย แบบนี้ได้8อันนี้ได้0บวกกันกลายเป็น8แล้วก็ดูนี่ นี่คือสมบัติหนึ่งสมบัติหนึ่งของ determinant determinant สามารถกระจายเข้าไปข้างหลังได้ ฉะนั้น determinant A คูณ B มันก็กลายเป็น determinant A คูณกับ determinant B หรือถ้าจะมี3ตัว มีอัน C อันหนึ่งแล้วบอกเป็นเมตริกมาเอามั่วๆไปสักอันนะ0 2 1 3สมมติอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆเขาอยากจะรู้ว่า determinant ของเมตริก A คูณ B คูณ C เป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ย แล้วก็รู้แหละตอนคูณอ่ะมันค่อนข้างยุ่งถูกไหมแล้วต้องคูณกัน2ครั้งเนี่ย A คูณ B ก่อนได้เสร็จก็ไปคูณ C อีกทีหนึ่งนะโอกาสผิดมันเยอะมากงั้นแต่ถ้าเราใช้สมบัติ determinant แบบนี้
เออ
เราก็ determinant ก็ไปหาแต่ละตัวแล้ว determinant ของแต่ละตัวมาคูณกันนี่สมบัติของเขาก็จะเป็น
อ๋อ
determinant A B แล้วก็ determinant C จับคูณกันนะ อย่างเงี้ย มันจะง่ายกว่าเพราะอะไรการหา determinant ของ A ง่ายๆการหา determinant ของ B ก็ง่ายๆ determinant ของ C ก็ง่ายๆอย่างเงี้ย โอเคนะ ถ้าสมมติเราอยากจะหาเนี้ย determinant ของ A transpose determinant ของ B transpose เมื่อกี้บอกแล้วว่า determinant ของ A ได้2
หรือว่าถ้าอย่างกัน
ได้4อ่ะอย่างนี้นะ ดังนั้น determinant ของ A transpose อ่ะถ้าครูเขียนแบบสัญลักษณ์ของ determinant มานะก็เขียนอย่างนี้ นี่คือ determinant แล้วคำว่า A transpose มันจะเป็นหลักเป็นแถว จากหลัก2 2มันก็จะเป็นแถว2 2เผอิญไอ้นี้มันหน้าตาเหมือนกันนะ หลัก2 3ก็จะเป็นแถว2 3แบบเนี้ย แต่ถ้าของ B เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะเอา determinant ก่อน determinant นี่คือ determinant อ้าวแล้ว B transpose เราจะเปลี่ยนหลักที่ว่าเป็น1 1ก็จะเป็นแถว1 1แบบนี้ หลักลบ2 2ก็จะเป็นแถวลบ2 2นี่คือ transpose ของข้อ1เนี่ยไม่มีปัญหาหรอกเพราะ A กับ A transpose หน้าตามันเหมือนกันน่ะฉะนั้นค่าของมัน determinant ต้องเหมือนกันแน่ๆแล้วแหละ อันนี้ก็6อันนี้ได้4กับเครื่องหมายซะลบ4บวกกันกลายเป็น2อ่ะมีเหมือนกัน ส่วนเนี้ยหน้าตาไม่เหมือนกันแล้วนะ อันนี้หลัก1 1อันนี้เป็นแถว1 1แต่ ลองดู determinant จะเป็นเท่าไหร่1คูณ2เป็น2อันนี้กลับเครื่องหมายเขาด้วยนะ จากลบ2ก็กลายเป็น2บวกกันกลายเป็น4นี่ไงนี่เท่ากัน สมบัติอีกอันหนึ่ง determinant ของเมทริกซ์ที่ transpose เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ determinant ของตัวเขาเองนั่นแหละเนี่ย determinant ของ B transpose จะต้องเท่ากับ determinant ของเมทริกซ์ B นี่ก็พิสูจน์ให้ดูแล้ว อ้าวแล้วข้างล่างมีอะไรอีก determinant ของ inverse เอาครูยืมตรงนี้แหละ